ว่าเกี่ยวกับเรื่องของริดสีดวงทวารนะครับ หรือสะดวงบ้านเรานะครับสะดวงนี่มันคืออย่างนะครับ หรือริดสีดวงทวารหนักเนี่ยครับก่อนอื่นเลยเนาะคำถามที่หนึ่งมันคืออย่าง มันคือแขนงของหลอดเลือดดำครับ ที่อยู่บริเวณทวารหนักนะครับ มันก็ บางคนเอ๊ะมันเป็นมะเร็งได้บ่คำถามนี้มีตอบได้เลยว่ามันบ่แม่นเพราะมันเป็นหลอดเลือดครับ มันเป็นหลอดเลือด เป็นแขนงหลอดเลือดดำ เวลาเราเบ่ง เฮาไอเฮาจามโดนๆนะครับถ่ายลำบากอุจจาระแข็งขี้แข็งครับ มันก็ไปเบ่งก็ไปเพิ่มความดันบริเวณทวารหนัก มันก็ไปเพิ่มความดันให้หลอดเลือดนั่นนะครับ มันเป่งหลายขึ้น มันก็เลยกลายเป็นริดสีดวงครับ มันกลายเป็นเลือด อาการเขาที่ถ่ายเป็นเลือดครับ แต่เป็นถ่ายเลือดสดนะครับ มันอีแน่ครับถ้าบอกว่าถ่ายเป็นอุจจาระปนเลือดขี้ปนเลือด มันอีบอคอยแมน ริดสีดวงครับ มันเป็นเลือดสดพอจังไงเพราะมันไกลอีออกแล้วครับ มันก็กลายเป็นเลือดสด ถ้าอยู่ทางบนลำไส้ใหญ่อย่าง มันก็ต้องปนอุจจาระออกมาเนาะครับ อาหารที่เขาย่อยออกมา แต่ถ้าเป็นริดสีดวงเนี่ยเขาอีมาเป็นเลือดสดครับ พอมันไกลฮอตละไกลฮอตทางออกละ นะครับ อันที่สองครับ เอ๊ะปวดจังก็เป็นได้ครับ เพราะว่าแถวนั้นมันเส้นประสาทมันหลายมันมีมาปวดได้อันนี้ได้ ซึ่งมันอยู่ที่ระยะครับผม เนาะริดสีดวงนี้ก็มีตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งก็คือมีหัวริดสีดวง อันบักหัวริดสีดวงเนี่ยครับก็คือหลอดเลือดดำนี่นะครับ ที่มันปูด เนาะ แต่มันอยู่ถึงไหนครับ ก็จะแบ่งเป็น internal hemorrhoid external hemorrhoid ริดสีดวงข้างในคือ internal hemorrhoid เนาะนะครับ ไอ้ริดสีดวงข้างในนะครับ ก็คือระยะหนึ่งก็คืออยู่ด้านใน มันก็ปูด อันที่สองระยะสอง ปูดแต่มันกลับเองได้ อันที่สามก็คือ ปูดแต่ต้องใช้มือดันกลับ มันเริ่มปวดละ อาการเริ่มเป็นหลาย อันที่สี่คือค้างละดันกลับมาได้ อันนี้ต้องผ่าตัดฉุกเฉิน ตัดมันออกซะครับเนาะ อันสองสามเนี่ย ก็คือ มันยังดันกลับได้แดกลับมาได้แด อันเนี้ย เราก็ต้อง อ่ะต้องต้องพาแต่เอายางมาหัดได้ครับ เขาเอิ้นว่า rubber band ligation ทางแพทย์ หรือว่าเป็นยางพลาสติกครับ รัดหัวมันซะให้มันฝ่อให้มันขาดเลือด มันก็จะฝ่อไป นะครับ หรือหนึ่งสองเนี่ย กินยาได้ครับ แล้วก็เขาจะเรียกว่าปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิต เพราะยังไงก็อย่างที่บอกนะครับ มันสัมพันธ์กับการเบ่งอุจจาระแข็งท้องผูกบ่อยๆหนึ่งเบ่งบ่อยความดันของทวารหนักมันกระหลาดหรอครับ มันก็ยิ่งปูดมันก็ยิ่งเป็นแหง อันที่สองครับ อุจจาระหรือขี้ที่มันแข็งเนี่ยครับ มันไปทากหลอดเลือดดำครับ มันก็ยิ่งเป็นแหงตืมขึ้นไปอีกครับ เฮาก็เฮ็ดให้อุจจาระมันนิ่ม กินอะไรพวกไฟเบอร์พวกอะไรที่มันย่อยง่ายๆ ให้อุจจาระมันนิ่มเนาะหรือกินยาปรับพฤติกรรมการกินนะครับเนาะอ่ะแล้วการอุจจาระยังจะเบงโดนครับ มันก็ยิงปวดครับผมเฮ็ดยังไงก็ได้ให้ขี้มันนิ่มวางกันง่ายๆครับผมครับ คันเป็นแล้วก็แช่น้ำอุ่นครับแช่น้ำอุ่นสิบห้าถึงยี่สิบก่อนนอนเนาะแช่เสร็จแล้วก็ไอ้มียาส้มยาซ่อนกันไป เนาะ ก็ขึ้นอยู่กับระยะครับ แต่ที่สำคัญคือบอกว่ามันบ่เป็นมะเร็ง แต่มันนี้ยังไงให้มันบ่ทรมานมันก็อยู่ที่ระยะ การปรับพฤติกรรมการกิน การปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตแช่น้ำอุ่นนู่นนี่นั่น มาปรึกษาผมได้ครับ เก็บเล็กเก็บน้อยมื้อนี้ ปรึกษาที่หมอตั้นคลินิกที่เดิมครับผม อยู่บ้องใดล่ะ อยู่ลมสักนั่นนะครับ ถนนวจีครับเส้นหน้าอำเภอเลยเนาะตรงมาเลยสารมาเล็กน้อยนะตึกขาวๆตึกบัคเคอเลอร์เลยครับ อยู่ตรงข้ามปากซอยเข้าวัดไพศาล ศูนย์ เก้า เจ็ด หก เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เก้า ครับผม หรือ ไลน์ แอดมีแอดนำหน้าเดี๋ยวครับเด้อ แอท ดี อาร์ ที ยู เอ็น ดรตั้นปรึกษาได้ตลอดครับ ปรึกษาฟรีเด้อ มีอยากปรึกษาได้ แต่มาปรึกษาร้านกาอีดีมาเว้ากัน มาพูดคุยกันกันได้ครับ มื้อนี้กาขอแค่นี้นะครับเด้อ มีอย่างสอบถามได้ตลอดครับผม ยินดีรับใช้พี่น้องชาวเพชรบูรณ์และจังหวัดใกล้เคียงครับ สวัสดีครับ